แตงกวาเขย่ายิ่งเขย่ายิ่งผอม
แบบได้ได้ออกกำลังด้วยนะ เป็นไง
อืมอยู่ยอด
ฝานแตงกวาลงไปในกระป๋องของเรา พอเราสไลด์แตงกวาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เติมเลยอ่ะกรีกโยเกิร์ตของเราจริงๆอันนี้คือ เติมได้ตามชอบเลยนะ เพราะว่าแล้วแต่ว่าเราชอบรสชาติแบบไหน
ครับ โปรไบโอติกโปรไบโอติก
ไม่มีถูกไม่มีผิด
ไขมันดี
ใช่ อันนี้หอมนี่มีประโยชน์ไหมเอาจริงอ่า
อ่ะ สมุนไพรสมุนไพร มันก็มีอยู่แล้วครับพวกนี้มันแน่นอน
ใช่ แล้วก็ไข่
จัดไปโปรตีนและไขมันดีแน่นๆอ่า
อ่ะเต็มเต็มเอาจุกๆเลยนะ โอเค แล้วเราก็
ไม่ไม่มีเลมอนเอาเป็นมะนาวเขียวได้ไหม
ได้ค่ะ แต่แค่ว่ามันจะมีความขม
พริกไทยดำดีกว่านะ
ใช่ต้องพริกไทยดำ
พริกไทยขาวมันดูแบบน่าจะฉุนไปไหมฮะ
มันมันจะแบบก๋วยจั๊บไปหน่อยนะ
เออมันมันไม่ใช่เกลือหน่อย
ใช่เกลือนิดนึง
อ่านี่ จัดไป ตัดรสตัดรสแตกเลยไหม
เชคเลยแตกละเอียดไปเลย
แบบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ มันต้องอย่างนั้น ไม่งั้นมันจะไม่เอาอย่างนั้นแหละ เอาให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากัน สุขภาพดีแน่นอน เพราะว่าไม่มีอะไรที่แบบทำลายสุขภาพเลยนะ
อร่อย
ใช่ไหม
น่าจะเป็นสุดยอดอาหารเช้าอันจัดได้หนึ่งในสิบเลย